สวัสดีครับผมเพชรนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอห้วยคต จังหวัดอุทัยธานีนะครับวันนี้ผมพาเดินชมที่อีกแปลงหนึ่งเป็นนสสามนะครับ ทั้งหมดสี่สิบไร่นะครับที่ดินแปลงนี้เนี่ยเมื่อก่อนเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมแปลงเดียวแต่ว่าเนื่องจากมีถนนคอนกรีตตัดเข้ามาไฟฟ้าตัดเข้ามาเนี่ยเลยแบ่งที่ดินตรงนี้ออกเป็นซ้ายขวาเป็นสองแปลงนะครับ อ่าเรียกว่าถนนตัดผ่านนะครับ สัดส่วนสองแปลงจะไม่เท่ากันนะครับแปลงหนึ่งแปลงใหญ่แปลงหนึ่งแปลงเล็กนะครับที่ดินแปลงนี้อยู่ฝั่งตะวันตกห้วยขาแข้งนะครับเห็นวิวห้วยขาแข้งนะครับตามรูป เทือกเขาสลับซับซ้อนเลยไฟฟ้าผ่านนะครับที่ดินแปลงนี้ถนนคอนกรีตผ่าน ฝั่งด้านนี้ฝั่ง ทิศเหนือนะครับถ้าฝั่งตะวันตกตรงนี้ที่จะเป็นลักษณะที่เนินสูงที่ราบเนินสูงนะครับถ้าฝั่งตะวันตกตรงนี้นะครับ ก็จะเจอวิวภูเขาห้วยขาแข้งนะครับสวยมากวันนี้อากาศไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่อาจจะเห็นเขาไม่ค่อยสูงนะครับเดี๋ยวผมพาดูเดินดูอีกทีนึง ที่ดินแปลงนี้ เหมาะที่จะ ซื้อเก็บไว้ทำ ฟาร์มปศุสัตว์ หรือไม่ก็ทำสวนป่านะครับ อันนี้ผมอยู่ท้ายสุดเลยของที่ดินแนวที่ดินก็คือฝั่งที่ปลูกมันนี้ไม่ใช่นะครับ เป็นฝั่งที่ไถๆเรียบๆทางด้านนี้นะครับ ส่วนวิวด้านนี้เป็นที่ข้างเคียงนะครับ เป็นที่ข้างเคียง นะครับ หันมาทางด้านนี้ที่ดินอยู่ฝั่งทางนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะ ตรงนี้ทางวิ่งรถวิ่งเข้าวิ่งออกทางด้านหลังนะครับ เดี๋ยวลองไปดูด้านหน้ากันสภาพที่ดินเป็นยังไง ตอนนี้ผมอยู่ตรงจุดหัวมุมที่ดินนะครับยังไม่ได้เดินออกไปตรงตรงถนนลาดยางนะครับตรงนี้เป็นสวนยางพารานะครับที่ปลูกทิ้งไว้เขตที่ดินก็ปักเสาตรงนี้ไว้เรียบร้อยนะครับ มีเสาเรียบร้อยฝั่งทางโน้นก็เป็นฝั่งทิศตะวันตกนะครับตรงนี้เนี่ยไม่ได้เปี่ยวนะครับมาอยู่อาศัยได้มีเพื่อนบ้านนะครับ อย่างผมโฟกัสให้ดูทางนี้ก็ได้อย่างเงี้ยก็มีเพื่อนบ้านอยู่ฝั่งนี้นะครับแล้วก็ฝั่งด้านถนนลาดยางเนี่ยก็เป็นไม่ใช่ลาดยางถนนคอนกรีตนะครับมีไฟฟ้าผ่านเดี๋ยวถ้าเราเดินตรงไปตรงนี้ก็จะไปเจอถนนคอนกรีต นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ลักษณะที่ดินดินก็ถือว่าเป็นดินร่วนนะครับ ปลูกต้นไม้ได้สวยเลยนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ซื้อไว้แล้วไม่ไม่ต้องการยางพาราก็ตัดยางพาราทิ้งแล้วก็ปลูกเป็นสวนป่าเพราะว่าแปลงข้างๆฝั่งโน้นเนี่ยก็ปลูกเป็นสวนป่านะครับป่าแดงป่าประดู่นะครับเป็นของด็อกเตอร์เขาปลูกไว้นะครับ เดี๋ยวเดินไปทางนี้นะครับ ก็เดินออกมาถึงปากทางแล้วนะครับ ด้านด้านซ้ายนี่เป็นที่ฝั่งที่ปลูกข้าวโพดเป็นที่ชาวบ้านนะครับ ออกมาตรงนี้เป็นถนนคอนกรีตนะครับ ถนนคอนกรีต ถนนคอนกรีตฝั่งนี้นะครับ มีไฟฟ้าเข้าเรียบร้อย เห็นเทือกเขาตรงโน้นเนี่ยเป็นเขา ปลาร้านะครับ ตรงหุบป่าตาด ถนนคอนกรีตตรงนี้เส้นตรงเลย ตัดผ่านที่ดิน นะครับ ตัดผ่านที่ดินแบ่งออกเป็นสองแปลงก็คือฝั่งด้านนี้ ด้านขวาทิศตะวันตก แปลงนี้จะใหญ่นะครับ แล้วก็ฝั่งด้านซ้ายทิศตะวันออก แปลงนี้จะเล็กกว่า ก็คือพื้นที่เป็นสี่เหลี่ยม ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ ที่แปลงนี้สวยครับ วิวสวยดินดี อากาศดีอยู่ ตำบล สนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ข้างล่าง นะครับ สวัสดีครับ